ระปิดตาที่มาแรงเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากวัดท่าสะแบงนั่นเอง พระอาจารย์ต้อม ปิดตารุ่นนี้เป็นพระแจก ซึ่งเฮียแมนชัยสมปรารถนาเป็นผู้สร้าง พระปิดตามีจุดประสงค์สร้างขึ้นมาเพื่อแจกคนที่มาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งมีคนจำนวนมากที่มาแบบล้นวัดเลยอ่ะ ซึ่งบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ นี่ตามภาพเลยเยอะมากๆ พระปิดตานี้สร้างทั้งหมด 3,887 องค์ และยังมีเซอร์ไพรส์คนที่จองชุดหล่อสี่พิมพ์ ก็จะได้พระปิดตาเซอร์ไพรส์พิเศษหนึ่งองค์ แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นเนื้ออะไร ต้องไปลุ้นเอา อันนี้ก็เป็นรายการแต่ละเนื้อนะว่ามีกี่องค์ด้วยกัน พระปิดตาจะแยกเป็นสองพิมพ์ จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงิน ส่วนพิมพ์เล็กเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่สีเขียว แล้วก็จะมีปิดตาหลังแบบกับอุดลูกประคำของพระอาจารย์ต้อมอ่ะ จะเป็นกำมะหยี่สีแดง เดี๋ยวจะมีภาพให้ชม ชุดที่เป็นกำมะหยี่สีแดงเนี่ยจะเป็นเนื้อบนบน มวลสารบนบน แบบกิมมิคเยอะๆอะ ก็คือจะมีความต้องการสูงนั่นเอง แล้วก็สร้างน้อย ซึ่งมีความต้องการสูงมากในตอนนี้ เล่นกันแพงมาก ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเสมา ปะฉลุ ขอบทองคำ องค์ทองคำ ซึ่งแบบเหรียญออกมาแล้ว แล้วอันนี้จะเป็นนวะ องค์ทองคำ ขอบทองคำ เป็นรายการปะฉลุนะ สวยมากๆ กำหนดการส่งพระของทางวัดนะ ก็จะเริ่มออกส่งในวันที่ 30 สิงหาเนี่ย ก็จะเริ่มส่งให้ตามที่อยู่ที่แบบแต่ละคนให้ไว้ตอนไปจองแล้ว ก็พระก็น่าจะเริ่มได้กันน่าจะประมาณต้นๆ กันยา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเติมเนื้อหาหรือว่าคำแนะนำเนี่ยใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันพระออก